เอาละครับวันนี้ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มาเล่นเกม SPRUNKI เอ้ยเวอร์ชันที่ทุกคนเล่นก็เป็นเวอร์ชันน่ารักน่ารักนะเปิดเพลงงี้งี้ เอ้ยถ้าพวกเวอร์ชันแบบเบียว <laughs> หน่อยก็จะนี่ ก็เป็นเวอร์ชันที่ น่ากลัวขึ้นมาโอ้ บรรยากาศข้างหลังนี้ก็น่ากลัวนะมันเป็นเกมที่เราสามารถสร้างดนตรีขึ้นจากตัวเองได้เช่นแบบนี้ใช่ไหมตัวเนี้ยเออเป็นเสียงนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่เสียงนี้เข้าไป มันก็จะผสมกันอ่าสร้างเสียงดนตรีขึ้นมาแล้วเราเพิ่มตัวนี้เข้าไปล่ะ Feel like ตอนนี้ความรู้สึกของผมนั้นเหมือนว่าผมกำลังจะยึดครองโลกใบนี้ เรามาเล่นเวอร์ชั่นเบลดีกว่าเวอร์ชั่นคิตตี้โอ้ ตัวนี้ก็จะร้องเพลงแบบปกติ เสียงไพเราะ อืม ไหนลองหาคนมาร้องเพลงข้างๆสิ โอ้ อ้าวมันจูบกันละ <laughs> อ้าวไอ้ตัวนี้โดนจุบแล้วทำไงเอ้ย เอ้ยโดนจุบแล้วอุ้ย เขินอ๋อจุบเขิน <laughs> ไม่ร้องเพลงครับเวอร์ชันนี้ทุกคนชินกันไหมเวอร์ชัน SPRUNKI ที่ไม่ร้องเพลง ผมจะเอามันออกไม่ต้องลงต้องร้องเพลงแล้วถ้าวันนี้อ่าเห็นไหมก็จะกลับมาร้องเพลงถ้าไว้ไกลๆกัน ก็ร้องได้ปกติ เออทำเพลง ทำเพลง เย่ตัวนี้อุ้ยดูหน้าตาโหดอืมโอ้โห สองคนนี้ ชายแท้ทั้งคู่แน่นอนดูจากหน้าตาแล้วก็เสียงที่เปล่งออกมาถ้าเกิดว่าเราจับเขาสองคนมาอยู่ใกล้ๆกันล่ะ มันจะจุ๊บกันปะวะ <laughs> เออนิยายเกย์ขายดีขึ้นมาทันทีนะโอ้พวกนายไม่จิ้นกันวะ ไม่จุ๊บกันเลยแสดงว่าเราต้องหาคนมาเปลี่ยนเขาเช่นคนนี้ สามารถเปลี่ยนผู้ชายคนนี้จากผู้ชายที่หน้าตาแบบนี้ ถูกเปลี่ยนได้ไหม โอ้เปลี่ยนไม่ได้อุ้ยไอตัวนี้เท่ยังวะดนตรี เอาตัวนี้เข้าไปแทน เข้าไปแทนเขาออกมาไอ้หนุ่ม หรือว่าสองคนนี้มันมีเนื้อเรื่องที่ชอบกันวะน่ะมันจุ๊บกันอีกแล้ว <laughs> จุ๊บกันอีกแล้ว no เอ้ย เอ้ย ตัวเออเนี่ยได้ไหม ตัวเออได้ไหม จุ๊บได้ไหม ไม่จำเป็นต้องร้องเพลงร้องเพลงแล้วสองคนเนี่ยคนอื่นเขาร้องเพลงไปเออเออ ดักโอ้ยนึกเท่ยังวะ เท่กว่าใครเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหนเอ้าไปปิดเพลงซะงั้นไอ้ตัวนี้เห็นคนรักกันไม่ได้นะดูนะ จุ๊บ จุ๊ยเขิน จุ๊ยจุ๊บเอ้ยเขินหูกระดิกโอ้ไม่ไหวแล้วจุ๊บคืน <laughs> ไอ้ตัวสีดำมาเฮ้ยพวกเอ็งสองคนทำอะไรกันวะเฮ้ย ฉันไปปิดเพลงดีกว่า bye bye <laughs> เท่ยังวะเพื่อนฉันรักนายวะเพื่อนชายแท้จริงๆเลย ไหนตัวรวมชายแท้ดิ นี่พวกแรปแรปนะครับพวกนี้ อ่ะเอาพวกแรปแรปมา อ่ะฮะ เย้ โอ้พี่แบทแมนสุด dark ของเราไม่ไล่พวกนี้เว้ยไหนลอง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 ไอ้สองคนนี้มา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่แบทแมนพี่มันไม่ร้องเพลงพี่จัดการมันเลย จัดการมัน อ้าวพี่แบทแมนเราไม่จัดการไม่นะพี่แบทแมนพี่แบทแมนลืมหน้าที่ของพี่ไปแล้วเออเอาแบทแมนมาอยู่ข้างตัวนี้ได้ไหม จุ๊บไหม โอ้โห โอ้โหพี่แบทแมนของเราไม่สนเลยละมันไม่ร้องเพลงเลยมันจะจุ๊บกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าพี่สีแดงสุดโหดของเราไปอยู่ข้างๆครับจะมีปฏิกิริยายังไง เฮ้อ เฮ้อเฮ้ยเฮ้ยพยายามหลบตาพยายามหลบตาเออปิดตาโอ้ไม่ไหวออกไปเลย ออกไปเลยไหนพี่คนนี้ดิ พอเขามาเจอความรักนะครับในช่วงเพิ่งปีใหม่มาเจอความรักแล้วความรู้สึกพี่แกเป็นไง เออไปดีกว่าเหมือนกัน <laughs> พี่หุ่นยนต์หุ่นยนต์ไม่มีความรู้สึกเหมือนหุ่นยนต์ตีน้อย ใช่จริงด้วยอุ้ยเดี๋ยวพี่เขาร้องเพลงต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาดีใจกับความรักของสองคนนี้เพราะว่าหุ่นยนต์เขาไม่ได้สนเรื่องความรักนะครับน่าจะปฏิบัติภักดีต่อเจ้าของ โอเค ไหนพี่ดอกไม้ของเรา เฮ้ยมีความสุขเหรอ เฮ้ยมีความสุขแสดงว่าตัวละครส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบสองคนนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครที่แบบพวกหน้าตาแบบอย่างเงี้ย <laughs> พวกหน้าตาที่แบบ <laughs> มันมองแรงมากนะเออมันปิดตาไว้เห็นไหมแล้วก็เตรียมวิ่งออกไปโอ้ไม่สนใครเลย ไอตัวเอ๋อนี่มีปฏิกิริยากับไงกับเขาไหม ไม่น่าจะมีนะไม่น่าจะมีความรู้สึกด้วยซ้ำตัวนี้ อ่าร้องเพลงกันต่อไม่มีความรู้สึกนะครับคนนี้ตัวต่อมา พี่กึ่งหุ่นยนต์กึ่งไซบอร์ก โอเค อ่ะ <laughs> ยอมเป็นคนดีกว่า <laughs> อ้าวจากเป็นหุ่นยนต์แบบนี้พี่เขายอมถอดแว่นตาเพื่อหนี โอ้โห โอ้พี่เขาคงไม่ชอบสองคนนี้นะครับเห็นไหมเขาเขินนิดนึงก่อนก็คืออิจฉาความรักของสองคนนี้ เดี๋ยวผมจะตัวนี้ดู ตัวนี้ก็กึ่งเอ๋อกึ่งคนนะมีปฏิกิริยายังไง ไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นหรือ อะไร ทำหน้าอย่างนั้นทำไม สูดหายใจแรงๆทำไมพี่เนี่ยโอ้พี่นี้มีมีอาการชัวร์มีอาการชัวร์หน้าตาแบบตึงๆแบบนี้เจอคู่รักอย่างนี้มีอาการชัวร์นั่นไง <laughs> ไม่อยู่เลยไม่แสดงอะไรด้วยดูภาพช้ากันอีกครั้ง พี่แกมีอาการอะไรก่อนไปไหม เกิดอะไรขึ้นวะพระอาทิตย์อ่ะ เย้ โอ้ยพระอาทิตย์น่ารักจังเลย แล้วถ้าเกิดไม่มีสองคนนี้พระอาทิตย์จะมีหน้าตายังไงปกติ อ๋อจะเต้นอย่างนี้แล้วพี่สีฟ้า อ๋อเขาก็ร้องเพลงกันปกตินี่ถ้าไม่มีสองคนนี้ อ่ะแล้วพี่หุ่นยนต์ของเรา อ๋อมีเสียงมีเสียงแล้วหุ่นยนต์ปกติเสียงมันแบบนี้ใช่ปะ โอ้พี่ตัวนี้ตึงอีกแล้วหน้าตึงมาเลยมีอาการชัวร์ ดูนะอาการพี่แก เฮ้ย ไม่มีอาการพี่อิโมจิปีศาจ ไม่มีอาการคนนี้อ่ะมีอาการไหม หุย ยินดีกับความรักเหรออุ้ยอุ้ยไหนดูดิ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  ตัวนี้ปกติจะมีหัวใจอยู่ที่หน้าไหมอ๋อไม่มี อ่าเป็นเพราะว่าสองคนนี้นะครับเขาจึงมีหัวใจอยู่ที่ดวงตาของเขาอืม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 ไปไปตัวต่อมาหุยทรงนี้ตึงเลยลากไซ มีอาการไหม ไม่มีอาการว่ะงั้นเราเอามาลองสองคนนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่หุ่นยนต์ เขินเขินเขิน <laughs> ทำอะไรวะเนี่ย มันทำอะไรเนี่ยไม่อยากเป็นก้างขวางคอหรอกก็ขยับออกไปเนี่ยนะเป็นทางเลือกที่ฉลาดมากเลยหุ่นยนต์โอเคแสดงว่าพี่สีดำนี่น่าจะอาการออกแรงกว่าเพื่อนเลยนะแล้วสมมติว่าเราเอาแต่คนที่เกลียดเขาออกมา เกลียดคนนี้เกลียดนะคนนี้เกลียด นี่เกลียด มันจะหายไปหมดไหม อ้าวหายอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆโอ้โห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 ออกไปทีละคนโอ้โห โอ้โห เอาแต่คนรักเข้ามาอยู่แล้วกัน โลกใบนี้จะได้สดชื่นนะครับ เอาแต่คนที่เขารักกันมาอยู่ตรงนี้ โอเค อ่าฮะ อ๋อพี่พี่ฟ้าก็ไม่รักเหรอลืมลืมลืมขอตัวตี อ่าโอเค นี่ มีแต่คนรักกันนะครับพวกนี้ก็คือมาคอยยินดี เอ๊ะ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 ผมเจอคู่ใหม่ผมเจอคู่ใหม่ผมเจอคู่ใหม่เดี๋ยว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  ไอ้สองคนเนี้ย เอ้ยผมเจอคู่ใหม่เฮ้ยตัวนี้เริ่มมองแล้ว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 นี่ไงผมทำถูกผมทำถูกผมทำถูก นี่คู่นี้ชอบกันแล้วเฮ้ยผมจำได้ว่ามีตัวไอ้แมวอันนี้อยู่นะแต่เราไม่ค่อยได้เล่นกันครับแมวสั่นนี้เพราะเสียงมันค่อนข้างที่จะดึมๆนะครับ แล้วแต่ก็แมวกับแมวได้ไหม ไม่ได้เอ้ยมีส่งหัวใจไอ้ตัวนี้มาส่งหัวใจไอ้ตัวนี้เห็นไหมมือเห็นมือสีน้ำตาลไหมไอ้สีเทาสิ เนี่ยมือสีเทามันยื่นหัวใจให้ตัวนี้ โอ้มีกี่คู่แล้ววะเนี่ย ตรงนี้อีก อ่าไม่ต้องร้องละเพลง <laughs> ไม่ต้องร้องละและไอพี่สีน้ำตาลของเราตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม Easter egg หลัก ก็คือต้องผสมหลายคู่ก่อนนะครับสองคนนี้ถึงจะมีเอฟเฟกต์ด้วยกัน มองกันยัง มองยังตอนนั้นผมทำไงอีกวะเนี่ยลืมอีกแล้วเดี๋ยวเราเอาคู่หลักที่เรารู้จักก่อนนะครับไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้โอเค สองคนนี้ไงสองคนนี้ตอนนั้นมันอ้าตอนนั้นมันดูกันอยู่อ้าวดูแล้วดูแล้วดูแล้วอ้าวมาแล้วมาแล้วคู่ที่เราต้องการ แล้วก็ แมวสองตัว แล้วก็เอาพระอาทิตย์เข้ามานะครับ เพิ่มสีสันเข้าไป เรามาฉลองความรักให้กับทุกคู่อยู่ในนี้ เย้ ทุกอย่างกำลังไปได้สวยและสวยงาม ยินดีจริงๆเลย แล้วเราเอาไอ้ตัวนี้มาเพิ่ม นี่ ดนตรีของความรักจะเป็นแบบนี้นะครับ ว้าว ถึงเวลาพี่ละ พี่แบทแมนพี่
Something in the way.